งวดที่ออกมาแล้วส่งให้ทุกคน
ส่งให้ทุกคนเลยสามตัวบ้างสองตัวบ้าง ส่งในไลน์เลยนี่
อืม ข้างล่างก็
แต่ลุงมีไลน์ของแกเหมือนกัน
15 โอ้
นี่งวดเนิน400เห็นไหมนี่
อืม
เนิน400แล้วเดี๋ยวเอาปูยมไปเขาส่งดูอีกมันจะเข้ากันนี่ไหม
อืม
อยากรู้อย่างนี้แหละ อันนี้มันเข้ากันแล้วนะ วันนี้มันจะเข้ากันแล้วตรงนี้
ค่ะ
ไม่ได้
โอ้
ส่งให้ FC ทุกคน
อืม
ถูกได้เป็นล้าน
ของวันนี้ก็ได้29
ถูกเยอะนี่ ล่าง
ล่างก็29
ดู ผิดถูกไม่รู้แล้วทำเอง
อืม
รู้จักอาจารย์พินไหม
อืม
คนพี่เราลมไม่ลุงเขาทำคนเดียว
ค่ะ นี่นะคะงวดถัดไปค่ะ
แค่นี้
บรรยากาศที่วัดสวยงามมาก ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เราก็พาทุกท่านเดินทางมาที่วัดพุทธอุทยานนะคะที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษคลิปนี้ก็จะมาทำการขอตัวเลขแต่วันนี้เนื่องด้วย เรามาถึงในเวลาที่ การขอตัวเลขอีกฝั่งหนึ่งยังไม่มาก็จะส่งกันในรอบดึกนะคะส่วนเรามาเร็วกว่าก็จะมีกลุ่มทรงอีกที่หนึ่งมาไวแต่ว่าไม่ให้เราถ่ายภาพนะคะก็จะ อนุญาตให้นำแค่ตัวเลขมาได้ก็ในระหว่างทำพิธีนั้น ผู้ทรงเขาก็จะถามถึงว่า เลข9ที่มันกลับหัวคือตัวอะไร แล้วก็บอกว่ามีผู้หญิง4คน และท่านก็บอกว่า อมเทียนไปกี่ครั้งก็คือจะพูดในลักษณะนี้บ่อยๆซ้ำๆให้ทุกคนฟังนะคะก็เลยจะสรุปได้เป็นตัวเลขมาก็จะเป็น2 6 4 หรือ2 9 4นะคะเพราะ6กับ9ก็ตัวเดียวกันเดี๋ยวเราลองชมบรรยากาศที่ เก็บได้ในบางส่วนเล็กๆน้อยๆกันนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกท่านขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศบางส่วนนะคะที่เก็บไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศการขอตัวเลขที่หน้าผาที่ติดกับ น้ำเป็นน่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะก็คือบรรยากาศเย็นมากแล้วก็ ท่านก็ได้มาขอและบอกว่าที่นี่จะให้ทั้งหมด4งวดนะคะเดี๋ยวเราก็รอตามดูงวดนี้และงวดต่อไปกัน
สามงวด
อ๋อถูก3งวดแล้ว งวดถูกมาแล้ว3งวดนะครับ งวดที่4ครับ
เขียนแล้วทายเอา
ได้อะไร264เมื่อกี้
264
ได้264
บอกให้เพิ่นกดเอาอยู่เพิ่นบ่กด
ให้ช่วยไหมลุง
ไม่ต้องแล้วครับไม่มีอะไร
<laughs> ใน264 264แล้ว
ครับครับ
ก็ทะเบียนรถอะไรนะสองตัวเมื่อกี้
2843ครับ
2843นะครับ
สองตัวบอกให้ไปดูที่ทะเบียนรถ
สองตัวให้ไปดูที่ทะเบียนรถแต่ทะเบียนรถพี่มี 284มี4ตัวก็ไปตัด
มันมีกี่ตัวไง
แต่ก็บอกว่าอยู่หน้ารถ
เอา
ก็นั่นแหละหน้ารถกับ2843
2843
นี่ไงรถจอดอยู่นี่
นะครับ
2843
แล้วก็ให้2ตัวเมื่อกี้ให้3ตัวเมื่อกี้ก็264นะครับ
264 3ตัว
แล้วก็ กลับหัวด้วยเลข6กับเลข9นะครับกลับหัว ให้เป็น
ตอนแรกเป็นเลข9แล้วเขาบอกว่า
294 294
264ก็ได้294ก็ได้ ครับเพราะว่าให้กลับหัวไหม
ครับ กลับหัวด้วย
กลับหัวมันก็ต้องมาเป็นเลข6
นะ
ใช่ไหม
ก็เป็น <coughs> 294 264
แล้วก็
แล้วก็
2843
2843 2843
เขาบอกว่าอยู่หน้ารถอยู่หน้าตัวหน้าก็คือ28ใช่ไหม
เดี๋ยวเรา
ไหนเราไปถ่ายรถตรงไหนรถแกอยู่ไหน
2843 นะครับ ไม่รู้รถแกอยู่ไหนเนาะ วันนี้เราก็มืดนะครับก็
นี่ครับ ก็บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมนะ
เป็นบรรยากาศมืดนะเพราะว่า
มานะครับท่านไม่ให้เราถ่ายทำเนาะ
ทางอาจารย์ไม่ให้เราถ่ายทำนะครับเราก็ต้อง
เราก็เคารพสิทธิ์ของท่านเนาะ
เคารพสิทธิ์นิดนึง
นะครับก็เราจะเอาแต่ตัวเลขมาฝาก FC นะครับเนาะ นะครับก็
วันนี้ก็
ไปทุกที่ที่มีเลขจริงๆ
วันนี้ก็โชคดีนิดนึงนะครับก็จะได้ดูสองอาจารย์นะครับวันนี้ได้ดูสองอาจารย์ครับ
ครับ ถือว่าเราขึ้นมาในแบบ คุ้ม
คุ้มอยู่ในป่าครับช่วงนี้ก็อยู่ในป่า
บรรยากาศประมาณนี้นะครับอยู่บนภูเขาเนาะ
บนภูเขานิดนึง
เป็นวัดป่าพุทธอุทยาน งวดเมื่อกี้ถูกนะ
ก็งวดที่ผ่านมาก็ได้กัน
ให้ 15
115
แล้วก็3ตัวให้346
346แล้วก็395นะ
395 9
3 แล้วก็
ไม่ใช่39 3 654กับ954 ถ้าตัดเล่นก็ถูก
แต่ว่าให้สองตัวนะแม่นมากก็ให้หนึ่ง
มางวดมา2ชุดไง
ให้15มาสองชุด
ใช่ใช่
ชุดหลังอ่ะคือเด็ดมากเลยก็ได้ 15เต็มๆเลยนะครับ
15เต็มๆเลย นะครับ
เดี๋ยวไปดูรถแกรถคันไหนไม่รู้
ครับเดี๋ยวจะไปดู นะครับท่าน
เดี๋ยวไปดู
อาจารย์บอกว่าให้ไปดูที่เลข
รถคันนี้ติ
อยู่หน้ารถนะครับท่านผู้ชมเนาะ
คันคนซื้อเป็นซับกันเอาจังซี่ก็ได้
ฮะ เอา
จังซี่ก็ได้สองตัว
24
แต่ก็เอาตัวนี้มาไว้ข้างนี้ก็ได้
24 2 28
แล้วแต่
แล้วแต่สิกลับเอาแต่ว่ามันถือเลขสามตัวมันเข้าแล้วครับ
อ๋อถูก3ตัวเขาแน่ นะครับ
ที่ใครเจ้าของคนเขามาเปิดรถ
นะครับเพิ่นว่าเลข2ตัวให้มาเอาอยู่หน้ารถนะครับหน้ารถก็หมายความว่า28
2 28
นะครับหรือจะเอา เมื่อกี้3ตัวมันคือ
24 28 24หรือ34แล้วแต่จะกลับเอาก็แล้ว
แล้วแต่จะกลับนะครับ ท่านบอกว่ารางวัลอยู่ในสี่เลขตัวนี้
ครับ นะครับ
ก็เอาไปตัดเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะก็
เลขงามนะครับ
แนวนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกัน ครับก็มีแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกับ การขอโชคครับ ก็ประมาณรอเวลาประมาณสัก ดึกหน่อยน่าจะประมาณ3 ทุ่มกว่าๆนะครับ วันนี้นะครับ นี่ก็เดี๋ยว คุณลุงคุณป้าและพระและอาจารย์นะครับ อาจารย์ก็จะ เดินทางกลับกันนะครับ ที่ ยโสธรใช่ไหมเนื่องจากยโสธรเดินทางจากยโสธรเดินทางจากศรีสะเกษเดินทางจากบุรีรัมย์กันมานะครับวันนี้นะครับ
ค่ะในส่วนของตัวเลขก็หวังว่าทุกท่านก็จะถูกใจใครไปหลายคนนะคะ ก็ขอให้เป็นตัวเลขที่นำโชคนำลาภนำความร่ำรวยปังๆมาให้ทุกท่านนะคะ ก็เดี๋ยวช่วยกันติดตามคลิปถัดไปนะคะ ก็จะมีอีก ทรงหนึ่งมาขอตัวเลข ที่แม่ตะเคียนที่วัดพุทธอุทยานนะคะ ที่เข้มขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อยู่ติดตามอยู่กับช่องอยู่เป็นเพื่อนกันมา เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ